นี่เป็นภาพของชาวบ้านกุดเป่งตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังล้างผักกระเฉดน้ำที่เพิ่งพายเรือเก็บมาจากอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านรอบอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานโดยชาวบ้านที่พายเรือออกเก็บผักกระเฉดน้ำในแก่งเลิงจานได้กล่าวว่าในช่วงนี้ตนก็จะพายเรือออกหาเก็บผักกระเฉดน้ำที่อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานเป็นประจำทุกวันโดยออกมาตั้งแต่เวลาประมาณ แปดโมงเช้าไปจนถึงเวลาประมาณบ่ายสองโมงจึงจะกลับเข้าฝั่งซึ่งผักกระเฉดน้ำที่เก็บมาได้ก็จะมาล้างน้ำทำความสะอาดและก็จัดมัดเป็นกำๆเพื่อขายให้กับชาวบ้านและผู้ที่สนใจนำไปขายต่อโดยขายในราคากำละสิบบาทโดยแต่ละวันก็จะหาเก็บผักกระเฉดน้ำมามัดเป็นกำได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กำขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยสามารถสร้างรายได้ที่ดีจากการออกหาเก็บผักกระเฉดน้ำการหาอยู่หากินกับธรรมชาติตามวิถีชีวิตชาวบ้านครับ
ออกมาแต่เช้าเลยติ
อันมาสองโมงล่ะค่ะ
มาสองโมงกลับจักโมงนี่
บ่ายสองบ่ายสามหมดละค่ะ
อ๋อกลับบ่ายสองแปดหกเจ็ดชั่วโมงเอากินข้าวยามใดนี่บ่ออกมาบ่พักกินข้าวติ
อันเอาเขามาน้ำอยู่ค่ะ
อ๋อเขามันมาเรือน้ำ
จ้า
ช่วงนี้มาซุมื้อบ่แม่
มาทุกวันล่ะค่ะ
มาซุมื้อโอ้เอาเอาไปขายไสเนี่ย
อันคนมีพนักงานมารับเอาค่ะ
โอ้ เป็นเป็นยังไงครับขายกำเท่าไหร่นั่นน่ะ
กำละสิบบาทค่ะ
กำละสิบบาทว่ามื้อนึงสิบ่ได้สักสามสิบสี่สิบกำอยู่บ่
อันคันมีหลายก็ได้หลายอยู่ล่ะค่ะ
อ๋อพายพายเรือนี่อ้อมแก่งเลยบ่ครับ
จ้า
อ๋ออ้อมแก่งเลยโอ้แต่ละมือแต่ละมือเอาเอาย้ำเก็บอีกมันจะขึ้นมาอีกปะ
ขึ้นมาอยู่ค่ะ
อ๋อมันก็ขึ้นมาอีก
เพราะว่ายอดน้อยมันอยู่ล่างก็มีค่ะ
อ๋อเขาเก็บเขาเก็บยอดเทิงไปเดี๋ยวมันก็ดันขึ้นมาอีก
จ้าจ้า
อ๋อครับครับ